แดงต่อนะ อ้าวกรรมการสั่งไปวัวครับกรรมการสั่งไปวัวไอ้ดำเคลียร์ไปดำเนียนไป เฮ้ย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  ดำนี่ไปดำเขาอยู่ไหนกว่านะดูนะ แดงเคลียร์ไป เฮ้ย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  เวทได้ไปยอดไอ้ดำนี่ไป ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะเฮ้ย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 ดำหน่อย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  โดนไปยอดแล้วมีอาการนะครับตัวดำนะ ไอ้ดำมาจะได้ไอ้ดำมาจะได้เฮ้ยดำไม่เดิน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  สองไม้ครับสองไม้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  แดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ ตัวดำนี่โดนไฟยอดแล้วมีอาการนะครับ คำดำไปนะครับคำดำไปนะ สองไม้นะอยู่สองไม้นะ คำดำเข้าไปคำดำเข้าไป สองไม้นะอยู่สองไม้นะครับอยู่สองไม้นะ เฮ้ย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  แดงกับมีอาการนะแดงกับมีอาการนะ มีอาการมาดีทั้งคู่ครับอาการมาดีทั้งคู่ ยังเหลืองัวอีกสองคู่รวมคู่นี้นะครับ หลังจากคู่นี้ก็มีอีกหนึ่งคู่นะสมาชิก มีไปยอดโดนไปยอดแล้วมีอาการทั้งคู่นะครับ ราคามีเรียกร้องนะไม่เรียกร้องนะ เฮ้ยดับนี่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงกับมีอาการนะแดงมีอาการนะ ความดำเข้าไปครับความดำเข้าไป ดูท่านรองจะมาก็เอ้ยแดงที่มาแดงพอมาแดงลงมา ดำตั้ง ไอ้ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไป ดำแควกดำแควก แดงที่มาดำตั้งเขาดีนะครับดำตั้งเขาดีนะเขาถึงคอนะครับเขาถึงคอนะ เฮ้ยดำมาจะได้ดำมาจะได้ ดำไส้แดงขวานะดำไส้แดงขวานะดำมีเดิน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  สองไม้ครับสองไม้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 
กลางกลางน่าเป็นห่วง
สองไม้ครับสองไม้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  ตัวดำค้ำไว้นะครับ มีอากาศทั้งคู่นะสมาชิกนะ ไฟแดงนี่แดงงามแสนรักพิทักษ์พิทักษ์ชัยนะครับไอไลน์ ไฟโคบ้านคลองนาทุ่มคอมนาทุ่งนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ปานแปดทิศไฟโคปอประวินวิทย์ ขวัญใจเจเอนะครับ ชิงกันสามแสนนะคนนี้ชิงกันสามแสนนะครับ บุกได้บุกนะบุกได้บุกนะ ไอ้แดงที่มาเอ้ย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  เอ้ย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  ดำมาจะได้ดำอาการบาสวยนะสมาชิกนะ อาการบอกไข่งามนะครับ เอ้ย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  ยังนะ ยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้นะยังไม่ได้ไม้เดียวนะครับตัวแดงบัดตัวนะตัวแดงบัดตัว แดงต่อเพลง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  แดงต่อเพลงแดงต่อเพลงแดงต่อเพลง แดงนี่ก็ข้ามง่ายนะครับตัวแดงข้ามง่ายนะ เอ้ยเอ้ย เปิดเขาตั้งๆนะครับเขาดีนะ แดงกับบอกเข้านะครับ แดงกับบอกเข้านะ สองไม้ครับสองไม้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  ทำแดงเข้าไป หลังจากคู่นี้มีอีกหนึ่งคู่นะครับมีอีกหนึ่งคู่นะ เอ้ยแดงที่ไป เอ้ยเอ้ย ดำตั้งเข้าไว้ดำตั้งเข้าไว้ เอาละครับวัดกันดีวิชาเกียรติและสมาชิกสองไม้นะสองไม้นะสองไม้สองไม้ คำแดงเข้ามาครับแดงเข้ามา แดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ ราคาอยู่แดงตลอดนะราคาอยู่แดงตลอดนะสมาชิกนะ แดงต่อเพลงแดงต่อเพลงแดงต่อเพลง แดงกับบ่เข้านะครับ เออ ไอ้ดำนี่ไป เอาไอ้แดงมาจะได้ สองเข่าได้กันนะสมาชิก แต่ดูเข่ายาวกว่านะตัวดำนะ ตัวดำดูแล้วเข่ายาวกว่านะครับ แดงต่อเพลงแดงต่อเพลงแดงต่อเพลง เข้าเข้ายากนะตัวแดง โดนไปเข้ากับมีอาการเหมือนกันนะครับตัวแดงนะ แดงกับบักแผลเข้านะครับ เข้ามาโดนไปยอด ดำกับบักเข้านะ แดงต่อเพลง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  ไอ้ดำนี่ไปเอ้ยห้องเลยเอ้ยแดงแดงกอดไว้แดงกอดไว้แดงจุกมาแดงจุกมาแดงจุกมาแดงท่อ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 รั่วรั่วดำนี่มาดำที่ไป ดำนี่ไป ดำนี่ไปดำนี่ไปดำนี่ไปดำนี่ เฮ้ยได้ดำนี่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาไอ้แดงไอ้ดำคมไปดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำโคไปเอาแล้วตั้งชนแล้วสมาชิกเลย บังได้บังหน้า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  บังได้บังหน้าบังได้บังหน้า ไอ้ดำนี่ไป ดำนี่ไปเริ่มประกวดยอดนะครับเริ่มประกวดยอดแล้วนะเอาแล้วสมาชิกเอ้ยเอาไอ้ดำไอ้แดงก็จะได้ ไอ้ดำเกี่ยวไป ดำนี่ไป ดำนี่ไว้แดงจุกมาแดงพักมาแดงพักมา แดงถือขบวนไว้ครับแดงถือขบวนไว้ ราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง ดำนี่ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยดำโคไป ดำกอดไว้นะดำกอดไว้นะ ดำกอดดำโคไป ไอ้ดำแค่ไป แดงจกมาแดงท่อแดงท่อแดงท่อมาแดงท่อมาแดงท่อมาแดงมาแดงท่อมาแดงจกมา ดำนี่ไว้ดำนี่ไว้ดังตั้งเขาไว้ครับเอ้ยเอ้ย ดำแค่ไปดำแค่ไปดำแค่ไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงมาได้เอ้ยได้ดำนี่ไปดำได้ใจแล้วดำได้ใจแล้วดำได้ใจแล้วดำนี่ไป ดำนี่ไป ไอ้เด็กเลี้ยวมาควานมาครับดำมิงไว้ดำมิงไว้หัวหน้าได้ไฟดำนะไฟดำนะ แดงต่อไปแดงจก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  แดงจุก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 ไอ้ดำเลี้ยวมาหัวตรงครับเลี้ยวมาหัวตรง แดงบักมาแดงบักมาแดงบักมา แดงบักมา แดงจี้มาจอนมาแดงเขียไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยดำมาจะได้ดำมาจะได้เอ้ยไอ้ดำมาได้ดำมาได้ ดำดอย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 หยุดก่อนหยุดก่อนอ้าวไปแล้วไปแล้วสมาชิก เอาเข้าอยู่ครับเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะ ยังมาต่อหัวยังมาต่อหัวยังมาต่อหัว ยังมาต่อหัวนะยังมาต่อหัวนะ เฮ้ยอ่าต่อหัวเขาต่อหัวตะเขาต่อหัวตะเขา อ่าแดงชนะเลยครับแดงชนะเลยแดงชนะเลยแดงชนะเลย สิบสามนาทีนะครับสิบสามนาที ฝ่ายแดงแดงงามแสนรักพิทักษ์ชัยนะครับอ้ายลายนะไข่โคบันคองนาทุ่งสุโขทัยเป็นฝ่ายชนะครับ ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้ด้วยครับ